อืมเรียบร้อยเลยครับ คือกระสุนผมหมดไงทำอะไรไม่ได้ ปั่นไฟดีๆหน่อยปั่นไฟดีๆหน่อย อืมยังจะปั่นต่อ
เล่นเป็นไหมวะนะ
เฮ้ยดิ้นว่ะ โอ้ยมันจะหยามกันเกินไปแล้วมันหยาม โอ้ โอ้เกือบไม่ตายซะแล้ว ผมไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะ เฮ้ยเป็นไงล่ะน็อกไปหนึ่งดิจังหวะเนี้ยโอ้โห ไอ้สอง คนล้มต้องรีบซ้ำคนล้มต้องรีบซ้ำ เฮ้ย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 อะไรไอ้สอง โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อ่าก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับบอล BONMECOM ทู นะครับผมวันนี้ ผมจะมารีวิวอีกหนึ่งเครื่องที่น่าสนใจของทางร้านนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็น Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ จี นะครับเป็น ซี พี ยู ที่ไม่ต้องง้อการ์ดจอแยกนะครับผมเพราะว่ามี ซี พี ยู on board ที่แรงมากนะครับเทียบเท่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ สอง กิกได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวเครื่องตัวนี้กันเลยนะครับผมว่าในตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มจาก ซี พี ยู นะครับที่บอกไปเป็น Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ จี นะครับผมเป็น ซี พี ยู Gen ใหม่ของอ่าทางค่าย เอ เอ็ม ดี เลยนะครับผมก็มีการ์ดจอ on board ก็คือชื่อเรียกก็คือ Vega RX เจ็ด นะครับผมซึ่งเป็นตัวใหม่เลยนะครับตัวนี้ใส่อยู่ในเมมบอร์ด บี ห้าห้าศูนย์ เอ็ม นะครับ Ram สิบหก กิกนะครับใส่ สอง ตัว แปด สอง ตัวนะครับผมเป็น Dual Channel นะครับมี SSD สี่ร้อยแปดสิบ จิกนะครับ Power Supply หกร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ก็ใส่อยู่ในเคส Tsunami เอช แปด นะครับผมตัวนี้ก็คือเคสเลือกได้มีมากกว่า ยี่สิบ แบบให้ลูกค้าได้เลือกนะครับผมก็ชอบแบบไหนสไตล์แบบไหนนะครับก็ลองทักเข้ามาดูแบบเคสได้เลยนะครับผมสำหรับราคาตัวนี้นะครับเปิดอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับถ้าถ้าสมมุติว่าลูกค้าไปซื้อการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยถ้ามันมีขายนะตอนนี้นะก็อยู่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน ได้นะครับผมก็เท่ากับว่าเครื่องตัวนี้แค่หมื่นกว่าบาทเองด้วยซ้ำนะครับแล้วได้การ์ดจอ on board ที่แรงเทียบเท่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับก็คือ ราคาเนี่ยจริงๆถ้าไปจัดการ์ดจอแยกอาจจะได้แค่หนึ่งศูนย์สามศูนย์ด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเกมให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับกับหลายเกมด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าการเล่นเกมนะครับจะลื่นไหลจริงๆหรือเปล่านะครับผมไปดูเลยไป
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเกมนะครับ Apex นะครับผม Apex Legends นะครับ ในแพลตฟอร์มของ Steam นะครับ อ่าเพื่อน down ไปแล้วนะครับ อ่ะแต่ก่อนที่จะไปช่วยเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าเราปรับอะไรยังไงบ้าง ปล่อยเพื่อนตายไปก่อนนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ ปรับกันแบบนี้เลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ frame rate ก็ประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ นะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะยิงจังหวะปะทะนะครับ มันจะเจอคนแถวนี้นะ อืมเรียบร้อยเลยครับ คือกระสุนผมหมดไงทำอะไรไม่ได้ เออเราต้องเข้ามุมแล้ว เพื่อนกำลังเล่นอยู่นะครับ กางโล่กันก่อนนะครับ ช่วงนี้ อ่า เรียบร้อย อันนี้อีกตี้หนึ่งนะครับ ดูครับ สังเกตที่ frame rate นะครับ ประมาณ สามสิบ นะครับ เวลาคนเยอะๆนะครับ ก็ลื่นอยู่นะนะ ถ้าเกิดว่าเทียบกันแบบ onboard จริงๆนะครับ เพื่อนมาช่วยแล้วครับ เนี่ยผมไม่มีกระสุนนะ เก็บก่อน โอ้โหศพก็ไม่มีกระสุนนะครับ Come on man come on ให้กดสักครู่นะครับ ปั๊มยานก่อนนะครับ ก็ ซี พี ยู นะครับ อันนี้อันนี้การ์ดจอนะครับ วิ่งอยู่ประมาณ สี่สิบ นะครับ ซี พี ยู วิ่งอยู่ ห้าสิบ แล้วก็ frame rate ประมาณ สี่สิบห้า นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่า เกม Apex ก็เป็นเกมแบบแนว Battle Royale นะครับ เหลือทีมสุดท้ายก็ชนะไปนะครับ ประมาณนั้นครับ ถ้าอธิบายแบบ ง่ายๆ สังเกต ศพอยู่ไหนกันบ้างเอ่ย Onboard frame rate ประมาณนี้ถือว่าไม่เร็วนะครับ อ่า นี่ผมว่าเราเปลี่ยนดีกว่า นี่เหมือนจะเป็นสไน sniper นะครับ เราจะเอาไอ้แท่งเขียวๆนี้นะครับ เพื่อไปซื้อของอยู่ในแท่งนี้นะ เดี๋ยวดูกันแล้วกัน อ่า ก็ซื้อได้หมดนะครับ เฮ้ย มาแล้วครับ มาอีกตี้แล้ว <laughs> โอ้เรียบร้อย โห ว่าแล้วได้ยินเสียงแวบๆ เกมนี้สำคัญมากนะครับ เสียง เรียบร้อยฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเกม Apex นะครับ เดี๋ยวเราไปพบเกมต่อไปเลยนะครับ อ่ามาพบเกม Dead by Daylight นะครับผมกับ Spec Com ตัวนี้นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเป็น Killer นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างค่าก่อนแล้วกันเนาะ อ่ากราฟิกเราปรับเป็น low นะครับ แล้วก็อันนี้ปรับเป็น off นะครับ ตัว Auto Adjust นะครับ ปรับเป็น off แล้วก็ตัว Resolution นะครับ ไม่ต้องเอาคมชัดมาก เอาเป็น เก้าสิบ พอนะครับ เพื่อความไหลลื่นนะครับ เนี่ยครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าครับ เราพบกันในเกมแล้วนะครับ นี่เราเล่นเป็น ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้อะ เอ้ยนี่ ผมไม่ค่อย สันทัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปหา หา หา ผู้รอดชีวิตกันนะครับ อยู่ไหนเอ่ย จริงๆ ถ้ามีหูฟังนี่จะดีมากเลยนะ เราจะได้ยินเสียงเท้าเวลาเขาวิ่งนะครับ ตรงนั้นเขาปั่นเสร็จแล้วนะครับ นี่เอ๊ะนี่เอ๊ะเอ๊ะเจอครับ เจอครับ เจอครับ ล่ำล่ำสักที เอ้า มาล่ำไง
กดไม่เป็นด้วย
มาล่ำยัง เดี๋ยวนะ เอ่อ เดี๋ยวนะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อ๋อ ถ้าเคาะแล้วมันจะวิ่งเร็วไปนิดนึงใช่ไหม งั้นสินะ อ่า frame rate นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวให้เขาปั่นไฟสักแป๊บนึงก่อน นี่ครับ ปั่นไฟดีๆหน่อย ปั่นไฟดีๆหน่อย อืม ยังจะปั่นต่อ
เล่นเป็นด้วย
อ้าว อ้าว เรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปแขวนคอนะครับ เดี๋ยวไปแขวนคอข้างในเลยแล้วกันนะ เฮ้ยดิ้นว่ะ โอ้ยมันจะหยามกันเกินไปแล้วมันหยาม
เล่นกับบอทเปล่า
เอาเอาเอาฆาตกรก็พอกัน ครับเราจะเอาเข้าไปแขวนคอนะครับเมื่อไหร่จะได้แขวนนะ อืมแขวนเป็นหนึ่งแขวนเป็นหนึ่งแต่จะไม่เฝ้านะฮะเราจะไปอ่าเห็นแวบๆเห็นแวบๆ จ้าเอ๋อยู่นี่เอาเอาทำไมฟาดไม่ได้ เอาไปไหนแล้ว เหมือนต้องชาร์จก่อนหรือเปล่า อ๋อมันจะมีสองโหมดเข้าใจละ เนี่ยมันจู๊ว่ะ จู๊ว่ะ อ๋ออันนี้คือโหมดล่องหนใช่ไหม นี่โหมดล่องหนครับ จะวิ่งเร็วหน่อยนะครับแล้วก็คลิกขวาเข้าโหมดโจมตีนะครับ
ต้องรอ reload หรือเปล่า
จะเอหลานตา หวดไปทีหวดไปที เข้าโหมดล่องหนครับ ผมได้กินเลือดแถวนี้ มันไปช่วยเพื่อนยังวะอ๋อเพื่อนเพื่อนออกมาแล้ว โอ้ปั่นไฟเสร็จแล้วนะครับ หวดไปสักทีเอา <laughs> หวดสักที อ๋อไม่โดนเลยหวดยากอย่างวะ อืมอืมอืมหวดสักทีเฝ้าเฝ้าโอ้โหเนียนมากเนียนเนียนตาไปหมด อืม แต่ต้องดูนะครับ ออกทางนู้นหรือเปล่าวะ ไม่นะ ขอสักหนึ่งคน จะเอ จะไปไหนเอา ไปไหนจะไปไหนเออมันไม่ทันแล้ว เอา เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยเหลือคนหนึ่งครับ ออกไปแล้วหมดแล้ว เหลือ เหลือดีโออะเหลือลีออน ไปไหนวันนี้ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ออกไปหมดเลยวะ สักทีก่อนโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Dead by Daylight นะครับ frame rate ก็ประมาณ สี่สิบ นะครับแต่ว่าเล่นได้ลื่นๆนะครับเมื่อกี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปพบเกมต่อไปเลยครับอ่าก็พบเกม ซี เอส จี โอ นะครับกับ Spec Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ จี นะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวอันดับแรกเราให้ดูการปรับตั้งค่ากันก่อนนะครับผม เนี่ยครับ ก็อันดับแรกคือตั้งค่านะครับเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับผมเต็มจอนะครับจริงๆถ้าเล่น ซี เอส จี โอ จริงๆเราไม่ต้องปรับเต็มจอแบบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับเพราะส่วนมากเขาจะเล่นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ้ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับเพื่อจะได้เห็นหัว headshot ง่ายๆหน่อยนะครับอ่าส่วนส่วนกราฟิกก็ปรับต่ำหมดเลยนะครับส่วนมากเขาก็จะปรับต่ำกันนะครับเพราะว่า จะเน้นแบบให้แบบไหลลื่นมากที่สุดนะครับเพื่อที่ จะได้เล่นแบบจะได้เล่นแบบ ไม่กระตุกไม่ไม่มันไม่ไม่มีอ่ะไม่มีช็อตแบบกระตุกอะไรเงี้ยครับ อืม เอฟ พี เอส ก็สังเกตดูครับประมาณ ห้าสิบ หกสิบ ถึง หนึ่งร้อย เลยนะครับจริงๆถ้าปรับต่ำกว่านี้มันจะมันจะเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ผมเอาแค่นี้แหละ นี่ครับ จะลองเล่นให้ดูนะเอาหงายไปดิ หงายไปหนึ่งตัว โอ๊ยโอ๊ย นี่นะครับ เรียบร้อยดิเรียบร้อยดีโรงเรียนจีน เดี๋ยวผมให้ดูจังหวะปะทะนะครับแล้วลองสังเกต frame rate ข้างบนนี้นะครับดูนะครับอันนี้ยัง เจ็ดสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว นะครับ แต่ กราฟิก onboard ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแบบเนี้ย เนี่ยคือเน้นยิงหัวคือเข้าหัวแล้วเดียวคือมันตายเลยครับเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าปรับใกล้กว่านี้มันจะเห็นหัวชัดกว่านี้ครับ แต่เนี้ย อันเนี้ยคืออันเนี้ยคือไม่ไม่ใกล้ นี่คือไกล อ่ามามีมีช็อต ครับดูครับ โอ้ เดี๋ยวผมลองเล่น sniper ให้ดูแล้วกันนะครับ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยครับ ก็จังหวะ fix scope หลบยิงอะไรอย่างงี้ก็โอเคอยู่นะครับ โอ้ ส่วนมากเขาก็เล่น sniper กันเพื่อแบบวัดมัน one shot ครับ one shot มันก็มีโอกาสได้เปรียบมากกว่านะครับ เนี่ย sniper ก่อคองเมืองกันแล้วเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เนี่ย แต่ผมชอบเล่น เอ เค นะครับเพราะว่ามัน one shot เข้าหัวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักพักนะครับ จะสังเกตว่าไม่มีจังหวะแบบกระตุกหรือว่าหน่วงเลยนะครับ จะลื่นๆหัวแตก โอ้เกือบไม่ตายซะแล้ว ถ้าเล่นทีมนะครับจะสนุกกว่านี้นะครับ แต่นี้มันเป็น deathmatch นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเพลินไปหน่อยนะครับ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปพบเกมต่อไปกันเลยนะครับโอเคครับ ก็พบเกม PlayerUnknown's Battlegrounds หรือว่า พับ จี ใน Steam นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาให้ดูกันก่อนนะครับว่าเราตั้งค่ายังไงกันบ้างนะครับบนเครื่องบินนี้เลยนะครับ อ่าอันดับแรกก็คือตั้งเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ Full เอช ดี นะครับอันนี้ก็ frame rate แบบราบรื่นนะครับผมก็ เปิดไว้นะครับ อันนี้ก็ปรับต่ำหมดเลยนะครับเพื่อความ smooth ในการเล่นและการยิงนะครับส่วนว่าเกม เอฟ พี เอส ก็แนะนำว่าให้ปรับแบบลื่นๆนะครับผม นี่นะครับ อันอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ สังเกต frame rate นะครับ ประมาณสี่สิบนะครับคนเยอะก็จะไปสี่สิบ แต่คือไม่ต้องตกใจว่า frame rate โอ้ยทำไมมันมัน drop จังวะ มันไม่เกี่ยวนะครับคือ มันลื่นนะครับจริงๆ frame rate มันก็ไม่ได้วัดได้ขนาดนั้นนะครับว่าแบบ จะทำให้เราแบบกระตุกหรือหน่วงอะไรอย่างนี้นะครับ อืม <laughs> โอ้ย ไปปะทะได้นะครับ รู้สึกว่าเพื่อนเราจะถอยไปไกลเหลือเกินนะครับ แต่เราจะไม่ถอยละเรามีปืนแล้วเราจะไปบวก ให้ทุกคนได้ดูกันว่า frame rate มันประมาณไหนนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ากินแรมไม่เยอะเลยเกือบแค่แค่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ก็รวมๆก็ประมาณไม่ถึงสองจิกนะครับ แต่จริงๆควรที่จะมี Ram สิบหก ไว้นะครับสเปคของ Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ จี นะครับเพราะว่าความเร็วความแรงของการ์ดจอจะขึ้นอยู่กับ Ram นะครับควรใช้ Ram สิบหก นะครับ จริงๆเราควรที่จะใส่หูฟังด้วยนะ ดู frame rate นะครับนี่ครับเจ็ดสิบนะครับ ซี พี ยู เอ่อ จี พี ยู นี้คือ on board นะครับกราฟิก on board ก็ประมาณห้าสิบความร้อนนะครับ ไอ้การ์ดจอวิ่งเต็มนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน ซี พี ยู ก็วิ่งประมาณนี้นะครับไม่ร้อนมากนะครับห้าสิบเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่ชุดน้ำเข้าไปนี่ลื่นกว่านี้ ผมว่าเข้าไปเลยแล้วกัน เพราะมันเล่นไม่เป็นกันหรอก นะ น่าตายสักหน่อย เฮ้ยเฮ้ยโหลืมเปิด auto บ้าจริง ปืนลั่นไปทีนึงอะโอเค เราต้องเนียนนิดหน่อยนะ มีคนมาแล้ว มีคนมาแล้วนะครับ เห็นคนเปิดประตูของเรา อ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูช็อตต่อไปกันดีกว่า อันนี้เราก็เกมที่สองนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เกมแรกเราโดนตุยตูด แล้วก็ตกใจไปนิดนะครับเพราะไม่ได้เล่นนาน อ่าด่านนี้ก็เป็นด่านพาราโม นะครับ หรือว่าด่านภูเขาไฟ จะเป็นด่านเล็กนะครับ ประมาณสามคูณสามเท่านั้นเองนะครับ ใครที่สนใจนะครับสเปคนี้เล่น พับ จี ได้เล่นได้หลายเกมเลยนะครับ เล่นได้ลื่นๆด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่อันนี้ยังไม่ได้ใส่การ์ดจอเนี่ยใช้เป็น onboard ก็ลื่นๆอย่างนี้แล้วถ้าใส่การ์ดจอเข้าไปนี้ น่าจะหัวแตกนะครับ หัวแตกเลยอ่ะอ๋อ นี่เราลงกันสองคนแล้วเนี่ยเพื่อน ครับ จริงๆตอนเล่นเราควรที่จะปิดตรงหน้า ยู ไอ ตรงนี้นะครับแต่ว่าเราเปิดให้ดูนะครับว่ามันก็ไม่ได้หน่วงหรือไม่ได้ลื่นไม่ได้กระตุกนะครับ อืม เปิดไว้เลย ชิวๆตอนนี้เรากำลังวิ่งตามเพื่อนไปนะครับ เพื่อนน่าจะไปยิงบอทนะครับ เราก็อยากยิงบอทเหมือนกัน เนี่ยด่านนี้มันใกล้กันไง โอ้ยเจอคนนะครับเจอคนนะครับ อ่าน็อกไปหนึ่งนะฮะน็อกไปหนึ่งหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน นะครับจังหวะนี้ โอ้โลกจัด โอ้สวยนะครับ เหมือนจะมีเพื่อนอยู่อีกที่ใดสักนี่ ไม่ยิงอย่าเก็บนะครับไม่ยิงอย่าเก็บนะครับ ไม่ยิงอย่าเก็บนะครับ เราควรที่จะกินน้ำเพื่อบูตนะครับเพื่อบูตเพื่อบูตพลัง เพื่อบูตพลังก่อนนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้วนะครับเพื่อนโดนแล้วนะครับจังหวะนี้เพื่อนโดนเลี้ยวเรียบร้อยเพื่อนล่วง นะครับเนี่ยเนี่ยคือการปะทะ นะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนลาดราว เฮ้ยนี่ไงเห็นแล้ว ชิบหาย งานยากแล้วครับตอนเนี้ย นี่นี่ คนไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะ เฮ้ยเป็นไงล่ะน็อกไปหนึ่งดิจังหวะเนี้ยโอ้โห ไอ้สอง ซ้ำครับซ้ำครับซ้ำครับ คนล้มต้องรีบซ้ำคนล้มต้องรีบซ้ำ อืมแต่ถ้าคนวิ่งอ่ะ ก็ตามมันครับโยนเลยครับจังหวะนี้ แล้วก็โยนไปอีกครับแล้วก็โยนอีก แล้วก็ลูกน้อยหนาโยนไป เพื่อให้มันโดนไฟ โอ้ปืนดีดเป็นหางเบ้าเลยครับ มีคนวิ่งฉีกขวาเรานะครับ แต่ไอ้สองนี่มันกวนตีนนะ <laughs> บอกเลยว่ายิงเป็นหางว่าวนะครับ เราต้องลองเชิงก่อนเราต้องเราต้องเชิงนิดนึงฮะ อุ้ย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  ผมผมคุมปืนไม่ค่อยอยู่นะครับต้อง ต้องขออภัยในณจุดนี้ด้วย บวกกับโรคโรคจัดด้วยครับตอนนี้เริ่มโรคแล้ว คิดอะไรไม่ออกให้ปาสโมงนะครับปั๊บ แล้วเราก็กินยาน้ำนะครับคิดอะไรไม่ออกให้กินยาน้ำไว้ก่อนนะครับ แน่เขาเริ่มมาแล้วเขาเริ่มมา เพื่อนเราไม่มาทีเลยโอ้ <laughs> อันนี้โซนนะครับเนี่ยโซน นี่วงนะครับต้องเล่นในวงนะครับเอื้อ อ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับการถ่ายให้ชมนะครับของเกม PlayerUnknown's Battlegrounds หรือว่า พับ จี ใน Steam นะครับเดี๋ยวเราไปพบเกมต่อไปเลยครับโอเคครับอ่าก็พบเกม Valorant นะครับเป็นเกมสุดท้ายของสเปคนี้แล้วนะครับที่เราจะมา test กันนะครับ นะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวผมให้ดูตั้งค่าก่อนนะครับผมกับสเปค Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ จี นะครับ ว่าเราตั้งค่าอะไรยังไงนะครับ วิดีโอนะครับอ่านี่ครับ ปรับเป็น Full เอช ดี นะครับอันอื่นก็ปรับประมาณนี้นะครับแล้วก็กราฟิก Quality ก็ปรับ Low ปรับ Low เพื่อให้ความ smooth ในการเล่นนะครับ อ่าโอเค เกมนี้ควรที่จะใส่หูฟังนะเพราะว่าจะได้แบบเห็นชัดๆจะได้ยินเสียงกันชัดๆหน่อย อันนี้อยู่ในโหมด Warm Up อยู่นะครับ อ่าเมื่อกี้เป็นการ warm นะครับอ่านี่อันนี้อันนี้อันนี้ของจริงนะครับ ก็เกมนี้จะเป็นแนวคล้ายๆกับ Counter Strike นะครับ Global Offensive นะครับแต่ว่า จะใช้พลังได้นะครับใช้ ulti ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรา เล่นโหมด Deathmatch นะครับก็จะใช้ไม่ได้ อ่า เกมนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ หูฟังนะครับ จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ อืม อ่ะให้สังเกต frame rate กันแล้วกันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้น up แน่นอนนะครับ เพราะว่าความแรงของ onboard ตัวนี้เท่ากับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ สองจิกนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ จี พี ยู ก็วิ่งประมาณ สี่สิบ อะไรกำลังพอดีเลยนะครับ สี่สิบ หกสิบ ตรงนี้พอถือว่าพอดีมากๆนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู กลางๆนะครับ ยิงถ้าใส่ชุดน้ำก็จะเย็นเข้าไปอีกนะครับ แต่จริงๆแค่นี้ก็ถือว่าเย็นมากๆนะครับ ถ้าเล่นในห้องแอร์ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ โอ้โดนลุมอ่ะ ใครที่ยังเล่นไม่เก่งมากก็มาเล่น Deathmatch ก่อนก็ได้นะครับ ฝึกยิงฝึกอะไรนะครับ แต่เกมนี้นะครับ ไม่ไม่ได้ใช้สเปคเยอะเท่าไหร่นะครับ เล่นได้ลื่นๆแน่นอนนะครับ ตัวนี้ onboard ก็เล่นได้ ตัวนี้มันไม่ได้ onboard ธรรมดานะ มัน onboard แบบ onboard แรงอะครับ อืม stream นี่ผมไม่ชัวร์ว่าได้หรือเปล่านะ แต่ว่าเล่นอะลื่นๆแน่นอน จะเป็น deathmatch หรือเป็นแบบทีมอะ ก็ลูกค้าค่อนข้างถามมาเยอะนะครับเกมนี้ ก็ถ้าสนใจก็สามารถ เอาตัวนี้ไปเล่นได้นะครับ เฮ้ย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 อะไรไอ้ซอง โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ test หรือว่ารีวิวนะครับ เกมต่างๆ หลายๆเกมนะครับ ก็จะมีหลายเกมเลยนะครับ ที่เราเล่นกันนะครับ มีประมาณ ห้า เกมนะครับ ก็จะมาถึงเกม Valorant นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อนะครับผมผ่านทาง Inbox Fanpage หรือว่าผ่านทาง Shopee ได้เลยนะครับผม สเปค Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ จี นะครับผม การ์ดจอไม่มีใช้ On Board นะครับ แล้วก็แรมควรที่จะเป็น สิบหก นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ